สวัสดีครับ โอ้ ทุกคน พี่ผู้ทีม HR เนี่ยก็บอกผมว่า Bitkubers เนี่ยทำงานกันหนักมาก หนักจนไม่มีเวลาหาแฟนทำแต่งาน ผมก็เลยมีเซอร์ไพรส์ให้กับทุกคนครับ นี่ Bitkub X Tinder อย่าอยู่คนเดียว ความเหงาทำให้คนอายุสั้น เพราะฉะนั้นดาวน์โหลด Tinder ด่วน Tinder นี่ไม่ใช่ Tinder นะ Tinder Gold ด้วยให้กับ Bitkubers ทุกคนสามารถที่จะดาวน์โหลดได้ ความเหงาไม่ดีครับต่อสุขภาพจะได้ทำงานกันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะ enjoy ครับทุกคน Tinder Gold ครับ Bitkub ก็ขอบคุณทาง Tinder มากเลยนะครับ ที่มาเป็น partner ของ Bitkub Group ของเรา บอกเลยว่าเป็นหนึ่งใน Benefit ที่พนักงาน โอ้โห Active ที่สุดมี Responsive ที่เยอะมาก เราก็จะมี Perk Benefit ใหม่ๆ ให้กับพนักงานตลอดทุกเดือน ปรากฏว่า Perks อันเนี้ย Tinder เนี่ยเป็นสิ่งที่พนักงานตอบรับได้ดีที่สุดเลย ตั้งแต่เปิดบริษัทมา ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ Bitkub มี benefit Tinder Gold
ค่อนข้างดีเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมก็ทำงานเครียดๆนะครับ ก็อยากจะมี connection อะไรบ้าง เพราะว่าทำงานเหงาๆก็แบบว่าอยากมีเพื่อนคุย อยากแบบว่าหาอะไรที่แบบว่ามี hobby ที่เหมือนกัน
จริงๆ คือรู้สึกว่าแบบ Bitkub ให้ความสำคัญกับพนักงานมาก เพราะว่าจริงๆ Tinder เนี่ยไม่ได้แบบเป็นแค่แอปหาคู่เนาะ เป็นแอปที่แบบหาเพื่อนทำกิจกรรมที่มี type หรือว่าความชอบแบบเดียวกับเรา เหมือนได้แบบพักจากการทำงาน แบบว่าทำงานเครียดๆมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบไปเจอเพื่อนที่แบบมีความเห็นตรงกันพากันไปทำกิจกรรมอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าแบบมันทำให้คนแบบ happy แล้วก็มีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นได้ค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าไม่เคยโหลด Tinder Gold เลยนะคะ ตั้งแต่ Bitkub X Tinder นะคะ ก็อยากจะโหลดมานะคะ แล้วก็รู้สึกดีมาก ๆ เลยที่เป็นการ adapt ใช้เทคโนโลยีใหม่ ๆ ในการหาเพื่อนหา community แล้วก็สังคมใหม่ ๆ ให้กับตัวเองค่ะ
ทำหาอะไรใน Tinder Gold
อ่า ก็ได้ทั้งเพื่อนได้ทั้งแฟนเลยครับผมค่อนข้างเหงาครับ
ก็ขอให้เจอคนที่ถูกใจนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
อาจจะ หาเพื่อนเที่ยวหาเพื่อนกิน แล้วก็อาจจะแบบว่าหาเพื่อนที่ไม่รู้ใจ เอ้ย หรืออาจจะรู้ใจหรือเปล่าค่ะ ก็หาไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็เผื่อในอนาคตจะได้เจอคนที่ใช่คนที่ถูกใจค่ะ ก็อยากจะใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะ ในการที่จะหาเพื่อน หาพี่ หาน้องหรือหาแฟนนะคะ ก็อยากจะใช้ตรงนี้เป็นโอกาสในการที่จะได้พบปะคนใหม่ๆค่ะ